สวัสดีช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ ของมื้อวันที่ ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ บ่าย ก็ออกมา รดน้ำต้นไม้ย่างซุ่มปลูกว่านนี่เนาะครับเนาะ อย่ามันเหี่ยวเพราะว่าฝนบ่มาเนาะ อย่ามันตายอย่ามันบ่บ่ติดเนาะเพราะว่า เขากำลังแท่งรากออกมาแค่ประมาณเส้นสองเส้นนี่เนาะ ก็เลยต้องมารด รดแล้วแล้วล่ะซุ่ม แถวไก่สายยางเนาะยังแต่โซนทั้งพี่เนาะ บัดนี้ก็ เลย จะเอาไอ้แหนแดงนี่ล่ะนี่ แหนแดงเนาะ ที่ เลี้ยงไว้หัน เลี้ยงไว้ในบ่อในท่อปูนเนาะ กับ อยู่คลองหม่องขุดไว้หันเนาะ นี่ล่ะ สิมาให้เป็ด นี่ เป็ด เป็ดน้อยเป็ดนี่แหละครับเป็ดน้อยกำลังมา เอามากินมากิน น่ะเห็นบ่ <laughs> กินดีคัก <laughs> ปิ๊บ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 มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมากิน แหนแดงเด้อมาเด้อ <laughs> กินดีคักพูน จะหน่อยปลากับมาพ่อปลาได้ครับนี่ ย้ายน้ำมาใกล้ในจังน้อยบัดนี้เนาะให้มัน ให้มัน เป็นน้ำหมุนเวียนอยู่วาง ไก่กองเฟืองนี่เนาะ เพราะว่าย่านเพิ่นเกิด เป็น สภาพน้ำเสียก็เลยเอามาให้มันหมุนเวียนให้มัน ไหลเนาะ มันไหลไปทางอื่นเนาะให้มันเกิดการหมุนเวียนมันก็สิเป็นน้ำดีขึ้นมานะครับเนาะ ก็เฮ็ดลองไปเรื่อยๆนั่นล่ะ ก็ รู้สึกว่าบ่มีกลิ่นเลยล่ะครับเนาะ ผม ลองไอ้ตักน้ำขึ้นมาดมลองเบิ่งอยู่เนาะ มันสิเกิดเป็นกลิ่นเหม็นของไอ้ซาก เอ่อนี่เน่าบ่บ่แม่นเนาะบ่บ่เหม็นแสดงว่า ก็ใช้ได้เนาะ เพราะว่า ในคอกเป็ดนี่ก็บ่มีกลิ่นนะครับนะ ผมก็ ผมก็เคยเอา ไอ้ อี เอ็ม หดเนาะ อย่าหายกันอย่าหายกันกินน้ำกัน เฮาสามารถแหนแดงนี่เนาะ ปีกายนี่ผมก็ได้มาถุงหนึ่งเนาะประมาณ ซ้ำนี่แหละครับนี่ซ้ำอยู่ในคุนี่แหละ ผมก็เลยเอาลงมาทอเอามาลงทอไว้เนาะทอปูน ทอปูนตัวผมถ่ายเบิ่งนี่ละ ผมก็เอาลงไว้เนาะ เขาก็แพร่ขยายออกมาบัดนี้ พอเฮาดำหน้าแล้วไม่ไหมเนาะเอาลงไปปล่อยไว้ ผมก็ลงไปเทละซ้ำนี่แหละครับซ้ำนี่เนาะ ประมาณ เกือบขีดนี่ละให้หน้าหนึ่ง แต่ว่าผมกับเสริมไปเรื่อยๆ มาแล้วเอาไปเอามามันเต็มให้หน้าเลยครับ หญ้านี่ หญ้าบ่ค่อยเห็นเลยเนาะอยู่ให้หน้าให้นั่น รู้สึกว่าโอ้ได้ผลดีอยู่ครับ หญ้าอยู่ให้หน้าให้นั่นบ่มีเลย ต่อไปก็จะเอาไป ไว้หมู่ อันนะ หมองเพาะ หอยเชอรี่น้อยเนาะ ที่หมองผมเอาไข่มันไว้นะ เอาไปให้หอยเชอรี่น้อยกินก่อน เป็ดก็ เขากินอยู่นี่ก็คือสิอิ่มอยู่หรอกมันหลายอยู่ นะครับ ต้นไม้ได้น้ำก็โอ้ยดีใจน้ำต้นไม้ครับ นี่ตะเคียนทองสองปีต้นนี่ก็ใหญ่แล้วใหญ่เติบแล้วสูงเมตรกว่าแล้ว อันนี้ก็คือ ไม้มันป่าเนาะ นี่ครับ ไม้มันป่าหรือ กันเกลาเขาเอิ่นภาษากลางเขาเอิ่นกันเก่าเนาะ กลิ่นหอม ดอกมันนี่หอม สดชื่นเนาะครับเนาะ กลางคืนแห่งหอมไก่เพิ่นนี่ นี่แหละสภาพป่า ที่ทำขึ้นเองกะ คันคู่สระเนาะ ตะกี้โอ้ยดินบดีแห้งครับ เพราะว่าดินขึ้นมาจากก้นบ่อนี่มันบ่มีสารอาหารอหย่างเนาะเป็นดินทรายแบบเหลวๆนะ เอาขึ้นมาไว้นี่ เบิ่งแน่ฝุ่นมอง พี่กายผมเอาเฟืองมาใส่เบิดเลยนี่ เป็ดมันมาสะครับ ไก่ไหมไก่มาสะมาขุดออกเบิดเพราะว่ามันเกิด เป็นขี้กระเดือนเป็นไอ้ แมงบงดินหลายแห้ง ซึ่งแมง อิหยังหลายๆอย่างเนาะครับเนาะมันเกิดขึ้นมามันอยู่นี่ เอาง่ายๆมันสมบูรณ์มันเลยมาอยู่เนาะ มันขุดบัดนี้จนต้นไม้ผมสิล้มบ่ได้แถวนั้น แถววางนะครับ ผมเลยเอาไก่ออกเลยเอาไก่เมื่อบ้านเมื่ออยู่ในบ้านบัดนี้ นี่นะครับมองไอ้ หอยเชอรี่น้อยอยู่นี่ มองบ่ออนุบาลเนาะ ผมสิเอาไข่มาไว้ตะกร้านี่ เอามาไว้นี่เรื่อยๆนะครับ บัดมันใหญ่ ใหญ่เติบผมก็จะเอาออกเนาะ ออกไปไว้ให้หน้า แล้วก็สิเฮ็ด สิย้ายเอาตัวไอ้ ตัวนั้นล่ะ ผาแยงตัวนั้นสิย้ายไปไว้ให้หน้าคือกันกับตัวพุ่นครับหม่องเลี้ยงกบพุ่น เอาไปไว้ สิเฮ็ด เอาไข่หอยเชอรี่มาไว้หั่นอีก นะเพราะว่าสิ สิเลี้ยงหอยเชอรี่เป็นจริงเป็นจังเนาะ ต่อไปก็สิ ไปปลูก หมากขี้เหล็กเนาะเพราะว่าได้เม็ดมันมาแล้ว ก็ปลูกเป็นบางส่วนแล้วล่ะ ได้เม็ดเข้ามาประมาณ สามร้อยเม็ดขึ้นอยู่ดอกคือมันหลายแห้ง สามถึงสี่ร้อยพุ่นละ เพราะว่าแต่ละฝักนี่เนาะ แต่ละฝักนี่มัน ยี่สิบ เมล็ดเนาะนับเบิ่งแล้วโอ้โหมันหลายพูน เม็ดน้อยๆครับเม็ดเพิ่นนี่ นี่ เม็ดน้อยๆแปะๆน้อยๆแปะๆนี่ นี่เนาะ นี่ ผมจะไป ไปปลูก บางหม่องกับบ้านบางหม่องก็ เหน็บเนาะ โอ้ยจองเนี่ยสิ จักสิแพ้บ่แพ้ล่ะ บ่ได้ค้างเป็ด เป็ดก็แหบ นะครับ นี่ไข่หัวเชอรี่ นี่ซุ่มไอ้กำลังเบาะเนาะ สีขาวๆดำๆขาวๆนะครับซุ่มนี่กำลังเบาะ ก็เริ่มเบาะออกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ก็ยังอีกหลายอยู่ครับบ่ได้เก็บหลายมือแล้ว เบิ่งสิเอาให้เบิ่งลูกเพิ่นเนาะ ลูกเพิ่นซุ่ม มันอยู่นี่นะ มันสิเกาะอยู่นำไอ้ นี่ครับตัวนี้น้อยยังดอก นี่ครับนี่น้อยนี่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  ที่แนมเห็น มันจะเกาะอยู่น้ำนี่น้อยๆนะครับ นี่แมนเบิดแล้วนี่ นี่ เชอรี่น้อย <laughs> ก็ซุ่มใหญ่เนี่ยก็มี ก็เพราะว่าเอามาไว้โดนเติบแล้วเนาะก็สิซุ่ม ใหญ่แน่น้อยแน่อยู่นี่ล่ะ ซุ่มหนึ่ง รุ่นนี้ก็ใหญ่เติบแล้ว คันสิเอามาเอาออกไปต้องเอามาเอากลางคืนครับเพราะว่ากลางคืนเขาจะขึ้นมา อยู่เลาะไอ้ นี่เนาะเลาะตื้นๆสิเนาะ กลางคืน กลางคืนเขาจะขึ้นมาอยู่เลาะ ป่าหญ้านี่ เขาก็มาเอาไป ปล่อยในบ่อ ให้หน้าหมองมันตื้นๆเนาะ ต่อไปผมก็จะไปปลูกขี้เหล็กเนาะ ไอ้พริกไทย ต้นนี้เนาะ ได้ ปีที่สองเลยครับนี่ ปีที่สอง กำลัง ขยายกำลังแพร่ขึ้นมาเนาะ สูงกับเม็ดกว่าแล้วตอนนี้ นี่ละ ปลูกใส่ต้นย่างเลย ผมก็ว่ามันสิบ่ใหญ่เนาะ มันใหญ่อยู่บัดนี้มัน เกาะแล้วครับหากมันเกาะน้ำไม้แล้วนี่นี่ หากเขาเกาะไม้แล้ว นี่ คือคือกันกับผู้นี่ครับ นี่ บาดนี้ มันจะเป็นหมากเด้อครับบาดนั้นบาดมันใบ ยอดซุ่มนี่มันแก่นี่เนาะ แก่จังซี่ก็สิเริ่มออกหมากบาดนี้นะ คันมันใหญ่ในนี่แหละก็ เขาว่าบ่ต้องให้ฝุ่น ดุบัดนี้ อันนี้ผมก็บ่ได้ค่อยให้ดุดอก โดนๆจังให้เทื่อหนึ่งเนาะ นี่ฝุ่นเขาก็ ย่อยสลายก็กลายเป็น เป็นดินไปแล้วเนาะ ตอนนี้ กลายเป็นดินไปแล้ว นี่ผมเอามาปลูกว่านนี่นะครับ ข้าโมงนี่ บ่ได้เอาน้ำมาลดให้มันซ้ำ นี่ต้นนี้ก็ กอง <laughs> เป็ดแหบมันได้นี่ เพราะว่าผมถอนมาจากป่าเนาะมันแตกขึ้นมาในนี่แล้ว ผมก็เลยเอาถอนออกมาเนาะ จักสิใหญ่บ่ใหญ่ละต้นนี้ ต้นนี้คือสิใหญ่อยู่ กับต้นนี้ กับต้น ต้นนี้เนาะ นี่ดอกกระเจียวออกดอกเลยครับ <laughs> ออกดอก ต้นนี้บ่เห็นออก เห็นแต่ต้นขึ้นมาเนาะ น้ำมันนี่ผมก็ผักหวานเนาะผักหวาน ปลูกไว้ ข้างๆเป็นไม้แดงไม้แดง เป็นสมุนไพร สมุนไพรแก้โรคกระเพาะ ยาบำรุงยา แก้น้ำบำรุงน้ำเหลืองนี่เป้านี่ เป้าใหญ่นี่เป้าใหญ่ สังเกตเบื้องเป้าใหญ่มันสิแตกต่างกับเป้าน้อยครับเป้าใหญ่มันสิใบเหลื่อมใบมันเหลื่อมเนาะนี่ ใบเขา สิ ใบมันสิยาวกว่า ใบไอ้เป้าน้อยเนาะ เป้าน้อยมันสิใบม่นๆกว่าจังน้อยเนาะ แล้วก็ สีเขียวกับบ่ ต่างกันตัวนั้นเขียวอ่อนๆตัวนี้เขียวแก่เนาะ เบิ่งแตกต่างกันครับนี่ นี่คือเป้าน้อยนี่ เป้าน้อยนี่มันสิแตก กิ่งก้านมันสิแตกออกแบบนี้เนาะ นี่ ครับ นี่คือเป้าน้อยใบเขาจะ แบบ ก็เป็นยักษ์คือกันอยู่แต่ว่ามันสิใบ ใบสั่นกว่ากันเนาะ มันบ่มันบ่เหลื่อมคือไอ้ เป้าเป้าใหญ่ แต่ว่าสรรพคุณอันเดียวกันครับ ดอกเขานี่สามารถเอาไปดองเหล้ากินเป็นยาบำรุง ร่างกายเนาะบำรุงกำลัง ครับ แล้วก็ รากเขานี่ ไปขับลมไป ขับของเสียออกจากร่างกายพวกเป็นยาเป็นกระเพาะเนาะ ครับ นี่แหละญี่ปุ่นเอาไป จดลิขสิทธิ์แล้วนี่ เป่านี่ มาเอาอยู่บ้านน้องเก้านี่ละ เอาน้ำพญายเสริมเนาะ แต่ ยี่สามสิบปีที่แล้วล่ะครับ นี่ค้อนแค้น โอ้ยอดเพิ่นมีแต่ยอดกำลังใหญ่ๆเลยครับ ปลูกไว้ ถือฝนลงยอดงามเลยพุ่น แตก ต้นออกไปน้ำหากน้ำหยังนะเพิ่นนี่เนาะพี่ ต้นมันพุดอยู่พี่แต่ว่าต้นแม่มันอยู่พี่แต่ว่าหาก หากมันออกมาหอดปีมันแตกออกอีกครับ นี่ทั้งหมดนี่ แม่นเพิดบ่ได้ปลูกซุมนี่มันเกิดมาเองมัน ผู้อยู่ไกลผู้ ทั้งหมดนะ อันนี้ก็ยานาง ยานางที่เขาแกงใส่หน่อไม้เนาะ บ่ได้ปลูกครับ สงสัยนกเอามาอยู่ เกิดเอง ยานางเนี่ยเป็นยาสมุนไพรคือกัน เอ รากเขานี่เนาะ รากเขานี่ ขุดเอา ประมาณกำมือหนึ่งนี่เนาะ ต้มกินครับแก้ไข้ได้ทุกชนิด ไข้มาลาหลอกไข้มาลาเรียไข้หวัดไข้อิหยังนี่ได้เบิดนะครับนี่ แต่ว่าห่วยผมว่าแก้โควิดจะได้อยู่ได้นี่ นะครับเอาไปลองมึงเด้อผู้ใดเป็น ไข้หวัดไข้หยังก็ยานะครับ ไปลองมึงแต่ว่ามันจะมีรสขมแน่เท่านั้นล่ะขมกับยามันเฮาเป็นยาเนาะ บ่เกินสามหมอผมบอกได้เลยว่าเศร้าเลยนะครับ คันคนเป็นไข้นี่ แล้วก็ใบมันนี่ก็เอาไปแกงใส่ยานางโอแกงใส่หน่อไม้เนาะ ใส่หน่อไม้ แล้วก็ ซุ่มหนึ่งเขาไปปั่นมาเฮ็ดเป็นน้ำยานางกิน เป็นอิหยังก่อ กินเป็นยาละแต่ว่าผม บ่เคยกินเนาะ นี่ ต้นแนงหอมนี่ผมก็เอามาปลูก ตรงที่แหละกำลังแตกออกมาพี่บานหากเขา ดินมันบดีแห้งครับ กำลังเริ่ม ใบไม้ซากพืชทับถมมานี่ อันนี้ใบอะล่างเนาะน้อยๆนี่ ซากพืชซุนี่ทับถมมันก็เริ่มดินเริ่มดีเห็นบ่นี่ ดินเริ่มสีดำ ตะกี้มันสิเด่นดินสีขาว เฮาขุดนี่นี่บ่ได้เลยเด้ครับอันนี้เอามือ คุยนี่ก็ได้นี่เห็นบ่ อันแดงๆนี่หาก หากค่อนแค้นเด้ครับนี่แดงๆนี่ นี่แหละคือคือว่าดินดีแล้วนี่ดินสามารถ ปลูกหยังก็เกิดเบิดนะครับนี่ บาดนี้ นี่เห็นบ่ต้นไม้ตะกี้บ่ได้งามเด้มันเริ่ม ดินกำลังเริ่มดีมันก็ปรับสภาพไปเองมันเนาะ เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ ผมก็จะปลูกไอ้นี่ละ ปลูกต้นขี้เหล็กใส่อีกบาดนี้เนาะ นี่ การปลูกป่านี่ ปลูกทุกอย่างที่จะปลูกนะครับ มันเป็นป่าเนาะ เพราะว่า ผมก็คิด อยากปลูกแต่โดนเลยล่ะแต่ว่ามันก็ บ่ทันตกผลึกเนาะ ตั้งแต่เริ่มจกสาผมก็ปลูกมาตลอดตั้งแต่ สามสิบปีที่แล้วพุ่นละจกสาอยู่นี่นะ ผมก็ปลูกมาตลอดก็บ่ได้คอยหัวซ่ามันเนาะยามแล้งมามันก็ตายเนาะเพราะว่าดินมันบ่มีสารอาหารบ่มีหยัง มันแกน นะครับมันสมัดเขาว่าง่ายๆ อันไม้ซุ่มที่เห็นอยู่นี่ผมปลูก ปีห้าหกมันนี่นะครับนี่ซุ่มใหญ่ๆนี่นี่ซุ่มไม้ยุ่งไม้นี่นี่ อันไม้มูกนี่บ่ได้ปลูกมันมาเองมัน ซุ่มนี่ ปลูกปีห้าหก นี่ไม้มะค่าโมง ไม้อะล่างต้นนี้ก็ บ่ได้ปลูกมันเกิดเองมันอยู่นี่เนาะ ก็มีต้นเดียวล่ะเกิดอยู่นี่ต้นหนึ่ง กับต้นมูกนี่นะครับ กายนั่นนี่ปลูก โอ้กับนี่ไหม เอาผิดกับต้นสะเดานี่ต้นนี้ก็บ่ได้ปลูกเนาะ ดินเริ่มดีแล้วบัดนี้ แถวนี้ผมเอาเสื้อเห็ดปวกมาลงบ่ได้ครับนี่ แต่ว่าพอท่านเห็นเกิดอยู่เนาะ ถ้าเบิ่งปีนี้มันจะเกิดบ่ เห็ดปวก เอามาลงแล้วเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบไปเพียง แค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ยาวเติบแล้วยี่สิบเอ็ดนาทีละ จบกับ นี่ละยอดคอนแคนนี่ละ หวานดีนะครับนี่เอาไปหนึ่ง จำแจวนี่หักเอาเพียงพี่หมองมันหักง่ายๆพี่เปาะโหลดนี่ไปแกะออกมานี่มันซ้ำนี่ก้อยนี่เขาแกะแล้วยอดน่ะแห้งใหญ่นี่ หนึ่ง จิ้มน้ำพริกโอ้โหสุดยอด หรือไปแกงใส่หวาย แน่ใส่สารแน่ หรือมีกระดูกมีกระดูกหมูกระดูกงัวมันถือกันคักกับพวกสัตว์กับสัตว์ป่าเนาะพวกหนูพวกกระแตจังสิ นะครับแกงไก่ใส่ตัวหนึ่งสุดยอด แซ่บกลมกลมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ